เนี่ยค่ะคุณผู้ชมผู้วิกอบคะ คือเป็นนาทีที่ตำรวจสภ.สะเวียงคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อเช้าเลยนะคะตอนเก้าโมงเป็นข่าวด่วนที่รายงานเข้ามาจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายณัฐพรวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะเขาก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองฆ่าตัดคอแม่หิ้วหัวแล้วหนีเข้าสวนนะคะห่างจากบ้านไปสักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรค่ะจังหวะนั้นคือโอ้โหตำรวจต้องมีการวิ่งไล่ล่าส่วนสาเหตุมูลเหตุในการฆาตกรรมเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนแต่พฤติกรรมคือค่อนข้างโหดเหี้ยมมากขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกด้วยค่ะว่ามีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ